สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้ผม จะพาท่านผู้ชม มาทาสีประตู ซึ่งประตูราคาแปดร้อยบาท
ร้อย
จะทำให้มันเป็น
บานประตูที่
ประตูที่ดูเหมือนว่ามีราคาแพงและใช้ได้งานได้ได้นานครับ
รา หลัก
อ่า เราจะมาทาสีครับ
เดี๋ยวผมจะพาไป
คือคือบางคนบางคนจะเขาจะนึกไม่ออกนะครับว่า ว่าเราซื้อประตูมา เราก็ติดไปเลยครับ นี่ไงครับ เป็นประตู ที่ซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างธรรมดาราคาแปดร้อยบาท ซึ่งเวลาเวลาเรานำไปติดตั้งนะครับ ประตูเนี้ยเมื่อถูกความชื้นมันจะบวมครับ มันจะอืด ทำให้เราเปิดประตูได้ยาก นี่ครับ ติดตั้งแล้วครับ พอพอโดนความชื้นหรือว่าฝน มันจะทำให้ ประตู ที่เป็นประตูไม้ไม้ไม้เทียมนะครับ อืด อุปกรณ์ของเราก็มีคือสีน้ำมันทาไม้หนึ่งกระป๋องราคาหนึ่งร้อยสิบห้าบาท แปรงทาสีสองนิ้วสามสิบห้าบาท นี่ครับเริ่มทาแล้วครับ รอบแรกครับ เราก็ไม่ต้องเน้นครับ รอบแรกเราก็ทา พอให้มัน ทั่ว ทาตามธรรมชาติ ทาทาตามลายไม้นะครับ นี่ครับรอบที่สอง รอบที่สองแล้วก็ ยังไม่ทั่วนะครับนี่ครับ ดูครับ ให้ให้เน้นครับจะว่าจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายครับจะว่ายากก็ไม่ยากครับต้องใจเย็นครับผม นี่ครับนี่ยังสียังไม่แห้งนะครับยังไม่กล้าจับ นี่ครับ นี่ไงครับลืมลืมนี่ครับวิธีการทาครับ เห็นเห็นลายไม้ไหมครับ ลายไม้ลงผมก็จะทาลง ครับลายไม้ขวางผมก็จะทาขวาง ครับ มันจะทำให้สีเข้า ตามร่องไม้ นี่ครับสีกระป๋องเล็ก กระป๋องละ เอ่อหนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับนี่นี่ราคายังติดอยู่เลย สีตานกที่ผมใช้ถึงท่านผู้ชมจะใช้สีตราอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ว่าครับ
นี่เป็นการ
อ้าวมาดูรอบสามครับผม
ทาสีประตูรอบที่สามนะครับ เพื่อให้สีของเราได้ติดทนนานและดูสวยงามมากขึ้น อ่าเป็นการทารอบที่สาม
ต้องทาถึงสามรอบครับ ถึงจะดีครับถึงใช่ดีครับดูครับ
เหมือนเดิมครับ ทาตามรอยลายไม้ครับ
เจ็ด แปด เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่
ให้ทาตามลายไม้ครับ ถ้าเกิดไม้ไปทางทางขวางเราก็ทาไปทางขวางเลย นี่ครับ ให้ทาจากจากด้านบน ลงด้านล่างนะครับ อ่าดู
เป็นยังไงครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ทาไปสามรอบครับ ท่านก็จะท่านผู้ชมที่ทำตามก็จะได้ประตู ราคาแปดร้อย แต่ สวยงามและใช้งานได้นานปีเหมือน ประตูที่มีราคาหลักพันเลยครับ เป็นยังไงครับนั่นน่ะภาพก่อนก่อนทาหลังทาครับ สวยงามครับ ใช้ได้ทุนครับ บางคนไม่ทราบครับ อ่าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชม สวัสดีครับ